ภูเก็ตมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทะเล ภูเขา แต่ที่พลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ต
วันนี้คุณแม่จู้จะพามาเดินเล่นชมวิว ชมบรรยากาศย่านใจกลางเมืองภูเก็ต
และในคลิปนี้เราจะพาไปที่นี่
ที่นี่
นี่
นี่
นี่และก็นี่
นี่ และก็นี่ไปชมกัน
ไปชมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ยิน่ดีต้อนรับเข้าสู่รายการแม่จู้พาเที่ยว
เย
แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่เปรม
้ ตอนนี้เราอยู่กันที่ลานมังกรนะคะ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์กอีกแห่งหนึ่งที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ด้านหลังของเราก็คือมังกรที่ชื่อว่าไห่เหลงอ๋องนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นมังกรที่มีห้าเล็บนะคะ เป็นแสดงถึงลักษณะของความเป็นท่านอ๋อง หรือว่าเป็นกษัตริย์ของมังกรนะคะ อืมประติมากรรมไห่เหลงอ๋องนะคะ เป็นประติมากรรมหล่อสำริดนะคะ ซึ่งถูกออกแบบโดยคุณธวัชศรีสมเพชรนะคะเอ่อซึ่งเป็นนักออกแบบประติมากรรมหล่อสำริดขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะคะน้องจูน ว่าแต่น้องจูนกำลังกินอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่เลยค่ะมะม่วงหยีนั่นเองค่ะพี่เปรม
อือหือ
ร้อนๆแบบนี้ก็หาอะไรกินเล่นนิดนึงเนาะ
โอ้โห ดูน่ากินนะคะไหนขอลองชิมบ้าง
ก็ลองเลยสิคะ
จัดไปค่ะ
อืมเป็นไง
อืม
อร่อยแซ่บ
อืม
อืม
อืม อืม
อืม
อืม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สี่แยกชาร์เตอร์นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งธนาคารชาร์เตอร์นะคะ เป็นธนาคารแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะจัดได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะ ใครที่ได้มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็ต้องแวะมาถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆของสถาปัตยกรรมเก่าแก่กันค่ะทุกคน
อืม
ซึ่งที่นี่เนาะก็มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานนะคะ ก่อนที่จะกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเพอรานากันนิทัศน์นั่นเองค่ะ
อืม
ก็อายุตึงเนี่ยมีอายุราวๆร้อยกว่าปีเลยนะพี่เปรม
โห สุดยอดไปเลยนะคะ
แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะพี่เปรม
เออ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซอยโรมานีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนถลางนะคะ อืม ล่าสุดนะคะ ซอยโรมานีเนี่ยได้รับรางวัลเป็นถนนที่สวยเป็นอันดับที่ สิบเก้า ของโลกเลยนะน้องจูน
อืม
ซึ่งจะสังเกตเห็นได้ว่าตึกสถาปัตยกรรมนะคะ เป็นสไตล์ชิโนยูโรเปียนนะคะ เป็นแบบเก่าให้แบบอารมณ์แบบคลาสสิกย้อนยุคไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าใครมาที่นี่นะคะ ทางเราอ่ะแนะนำให้มาช่วงตอนกลางคืนเนาะ จะได้แบบ
อืม
ได้ feel อีกแบบหนึ่งมันจะมีไฟสวยงามนะคะอืม
ใช่คนก็จะไม่ได้เยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ ถ่ายรูปสวยค่ะน้องจูน
บรรยากาศสวยงามมากจริงๆค่ะ ใครที่มาภูเก็ตก็ไม่อยากจะให้พลาดเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
เราก็อยู่กันที่ร้านโตราคานั่นเองค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็พามาดูแรงบันดาลใจนะคะ
อืม
ในการออกแบบแพคเกจจิ้งเต้าซ้อของเรานะคะ ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหน
ใช่ ถูกเลยค่ะน้องจูน
อ่านั่นก็คือชุดนี่เลยค่ะ เป็นชุดบะบ่ายะหยานะคะ เป็นผ้าปาเต๊ะเป็นผ้าพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะน้องจูนนี่เป็นการสั่งตัดเนาะอืมทุกคนก็สามารถมาสั่งตัดเสื้อที่นี่ได้นะคะ
สวยงาม
ที่ตลาดสโตนะคะ ที่ถนนถลางเนาะ
ใช่
นี่
นี่เลยทุกคน
เฮ้ย ทุกคนมันใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะน้องจูน
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อีกหนึ่งสาขาของร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะทุกคน นั่นก็คือร้านคุณแม่จู้บ้าน แปดสิบแปด นั่นเองค่ะ จะเป็นอีกสาขาหนึ่งนะคะ ที่ได้รวบรวมนะคะ พวกอาหารพื้นเมือง ขนมพื้นเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบ
อืม
แกงไตปลา แล้วก็ขนมพื้นเมืองค่ะ
อืม
อ่าแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะพลาดไม่ได้เลยถ้ามาที่นี่เนี่ยจะได้ต้องลองชิมนะคะ เป็นโอเอ๋วนั่นเองค่ะ โอเอ๋วนะคะ จะเป็นอ่าขนมหวานพื้นเมืองของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ที่ทำมาจาก
ใช่
เมล็ดโอเอ๋วค่ะอ่าลักษณะเขาจะเป็นเหมือนวุ้นนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วก็ใสใช่
อืม มีกลิ่นหอม ใสอืม
เป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปลอง
อยากชิมแล้วน้องจูน
ไปลองดูกันค่ะพี่เปรม
ไปค่ะ และนี่ก็คือโอเอ๋วนะคะ ที่เราได้พูดถึงเมื่อกี้นะคะอืม
ใช่แล้วค่ะพี่เปรมก็ใครที่มีโอกาสนะคะ ได้แวะมาเที่ยวที่ถนนถลางเนาะก็ไม่อยากจะให้พลาดนะคะ
ใช่
ต้องแวะเข้ามาที่ร้านคุณแม่จู้บ้าน แปดสิบแปด นะคะ
ตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
ภาพสวยนะคะ ถ่ายได้มุมดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีโอเอ๋วให้ทานร้อนๆแบบนี้เนาะน้องจูนเนาะ
เนาะ ใช่ร้อนๆเราก็ต้องหาอะไรดับร้อนค่ะ เรามาทานกันเลยไหมพี่เปรม
มา
ชิมกันเลยอืมอืม
ชื่นใจน้องจูน อืม แล้วตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาแล้วเนาะน้องจูนเนาะ อืม
ใช่แล้วก็ใครที่อยากได้ลองมาทานอะไรที่แบบทำให้ชื่นใจอย่างนี้นะคะ ก็แนะนำให้แวะมาที่ร้านคุณแม่จู้บ้าน
ใช่
แปดสิบแปด นะคะ
ตั้งอยู่ที่ถนนถลางนะคะ ใกล้ๆกับร้านภูเก็ตการแพทย์นะคะ แล้วก็ร้านสองพี่น้องเนาะ
อ่า
มากันได้
ค่ะ
แล้วเราก็มีอีกสาขาหนึ่งน้องจูน
ใช่สาขาใหญ่ทางไปสนามบินฝั่งขาออกเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะ ถ้าจะออกจากภูเก็ตก็ต้องผ่านอยู่แล้วนะคะสำหรับร้านคุณแม่จู้เนาะสามารถแวะไปทานอะไรอย่างนี้ได้เนาะมีร้านของฝากไว้ให้ช็อปนะคะ
มีเหมือนกัน ใช
มี่คาเฟ่ไว้ให้
นั่งชิลถ่ายรูปนะคะอืม
นั่งชิล ใช่แล้วก็ยังมีร้านอาหารด้วยเนาะ
สถานที่สวยเหมือนกันนะคะ อืม
ใช่แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะ ที่ช่องทางของเพจ Facebook ร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ เพื่อสั่งซื้อสินค้าก็ แอท ไซน์ เค เอ็ม เจ Shop เนาะ อืม
ใช่แล้วก็บนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee นะคะ
ใช่ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ลาไปกินก่อนค่ะ
ไปกินต่อดีกว่าสำหรับนี้ บ๊ายบาย
งา
อืม แตงโมสักหน่อย
อืม โอเอลสดชื่น